ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับ ช่วงสาระน่ารู้วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสบู่ที่ไม่มีวันหมดครับ สบู่วันนี้นะครับเป็นสบู่ที่ทำมาจากสแตนเลสนั่นเองครับซึ่งหน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้เลยครับ ด้วยคุณสมบัติของโลหะที่สามารถนำไปดัดแปลงเป็นของใช้ต่างๆมากมายที่เราเคยเห็นกันไม่ว่าจะเป็นราวตากผ้าอ่างล้างจานท่อต่างๆไม่เว้นแม้แต่การนำมาทำเป็นสบู่ที่ช่วยลดกลิ่นคาวได้และเหตุผลที่ทำให้สบู่สแตนเลสอันนี้ครับช่วยลดกลิ่นคาวจากอาหารต่างๆได้นั่นก็เป็นเพราะว่าปฏิกิริยาทางเคมีนั่นเองครับ ปกติแล้วเนี่ยพวกกระเทียมแล้วก็หัวหอมเนี่ยกลิ่นของมันจะเป็นสารอินทรีย์ที่มีกำมะถันเป็นองค์ประกอบส่วนพวกกลิ่นคาวของปลาจะเป็นสารอินทรีย์ที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ เมื่อมือของเราครับสัมผัสกับของพวกนี้เนี่ยแน่นอนแหละว่ากลิ่นเหล่านี้เนี่ยก็จะติดมือเราเป็นอย่างดีเลยและบางครั้งถึงแม้ว่าเราจะล้างมือด้วยน้ำหรือว่าสบู่แล้วกลิ่นก็ยังคงติดอยู่เนื่องจากว่าสารอินทรีย์เหล่านี้สามารถละลายน้ำได้น้อยมากๆและหากเป็นกลิ่นของกระเทียมก็จะทนอยู่เพิ่มมากขึ้นเมื่อสัมผัสกับน้ำเพราะมันจะเปลี่ยนจากกำมะถันให้เป็นกรดซัลฟิวริกแต่เมื่อองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้สัมผัสกับโลหะอย่างสบู่สแตนเลสมันก็จะทำให้เกิดแรงดึงดูดทางไฟฟ้าทำให้สารอินทรีย์จากอาหารต่างๆที่มีกลิ่นสามารถจับกับโลหะและถูกดึงออกมาจากมือได้ทำให้กลิ่นหายไปนั่นเองครับ ความจริงแล้วเนี่ยโลหะทุกชนิดสามารถจับสารอินทรีย์เหล่านี้ได้แต่มันไม่ควรเป็นโลหะที่เกิดสนิมดังนั้นสแตนเลสและอลูมิเนียมจึงเป็นโลหะที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ที่สุดเลยครับ ถึงว่าทำไมถึงเป็นสบู่ที่ไม่มีวันหมดก็เพราะว่ามันทำมาจากสแตนเลสนั่นเองฮะ ถึงมันจะเป็นสบู่ที่ไม่มีวันหมดแต่ที่แน่ๆมันอาจจะมีวันหายได้นะครับ และถ้าหากว่าใครเนี่ยได้ลองดับกลิ่นคาวของปลาแล้วหรือกลิ่นกระเทียมหัวหอมด้วยวิธีนี้แล้วนะครับได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมกันด้วยนะครับ และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภัควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ